สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกรถใครก็ไม่รู้นะคะสีแดง
นายไทเกอร์สีบานผม
ก็
กดให้แล้วช่วยไปกดให้แม่โจ้กกอกด้วย
ขอยอสอง อะไรนะคะ สองสี่หกหนึ่งนะคะ
ได้บอกครับ
ไปแล้วนะคะ
อ๋อนายไทเกอร์นะคะขอบคุณนะคะที่มาช่วย กดให้แม่ดานะคะรถก็ไปแล้วนะคะ บุตรดีบุตรดีขอบคุณสำหรับดวงใจสองดวงนะคะ
เดี๋ยวถ้างั้น เราไปกันได้หมดไหม เดี๋ยวเข้าไปรอในบ้านนะจอดตรงนั้นนะ
คุณบุตรดีสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอารถไปเก็บด้วยเพราะว่าเผื่อมันค่ำนะนะ
บุตรดีบุตรดีสวัสดีค่ะ
รู้ไปเผื่อเผื่อมันค่ำค่ะโอเคค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้แอดขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้าเจอกันไลฟ์หน้านะคะ
สีบาน สีบานคุณโย คุณโย คุณไทเกอร์
ค่ะ
ไททิพย์ไทย ไทยทิพย์นี่ละอ่านถูกไหมเนาะสวัสดีค่ะ นิสากุลสวัสดีค่ะ นิสากุล นครสวัสดีครับคุณ คุณนายไทย นายไทย น้ำเสียงอาจจะออกไม่ตรงเท่าไหร่นะคะต้องกลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ก็ดู ปู่นะคะ
สีบานสีบาน
นี่ค่ะ
ใจสามดวงขอบคุณมากมากนะคะ
ท้องฟ้าสีครามสวยสวยนะคะ
นิสากุลสามสิบสองแล้วนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะทั้งสองท่านนะคะเราก็เฝ้ารออยู่หน้าบ้านลุงอยู่นี่แหละค่ะคอยดูว่ารถใครไปใครมานะคะ คอยเป็นหูเป็นตาอยู่นี่แหละค่ะเพราะว่า
เนาะ เราไม่มีรถไป
ค่ะเราเราไม่มีรถไปอีกอย่างหนึ่งเราเป็นผู้หญิงนะไปไหนมาไหนก็ลำบากค่ะแก่ๆงะๆนะคะเดี๋ยวจะไปสร้างความลำบากให้คนอื่นเขานะคะเราก็
เราก็ ดูไลน์ สร้างความรำคาญให้เขา
เออเราก็เฝ้าอยู่หน้าบ้านลุงนี่แหละค่ะ ได้แต่คอยส่งกำลังใจไปนะคะ นครคุณป้านิดคุณพี่บุญญาภา
เขาว่าคอค่อยกับอันนี้น่ะ มันคนละคนเลย
กลับมาหรือยังครับ
เดี๋ยวค่อยจะทาให้มันผ่องเลย
นิชาคุณสวัสดีค่ะคุณบาน นิชาคุณหายไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ไม่กลับมาเลยนะคะ ถ้าใครเจอบอกให้กลับมาด้วยเด้อแม่ดาคิดฮอดหลายหลาย
คิดฮอดไผ
<laughs> คิดฮอดลูกสาว คิดฮอดลูกสาวบุญญาภาอ้าวมาแล้วนะคะเราพูดถึงก็มาพอดีเลยนะคะแม่กำลังบ่นหาอยู่พอดีสวัสดีค่ะแม่สวัสดีเช่นกันนะคะ ติดป้ายอยู่ค่ะขอบคุณ คิดว่าไปแล้วไปรับไม่กลับมา แม่จะทำยังไงเนาะแม่จะไปตามหาที่ไหนเนาะ ต้องไป ต้องไป ขอพรให้องค์ปู่ช่วยตามหาแล้วถ้าไม่มานะคะ เพราะว่าแม่ไม่รู้จะไปตามที่ไหนเนาะ
เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าคาม้า
อยู่บ้านดีแล้วค่ะแม่ลา
แล้วก็ เสื้อผ้าฝ้าย
ขึ้น
แล้วก็เสื้อคามนะคะ
รอ
แล้วก็ชุดภูไทยค่ะ ชุดภูไทยก็อยู่ด้านนี้นะคะ
แม่ลา
เวลาไปแล้วบอก
ด้านนั้นก็มีค่ะ
แม่ละ บอกหมู ว่ามันเราจะหันอ้าวหมุนอีกแล้วนะคะเน็ตโอ้ยหมุนแล้วจะหมุนอีกเด้อ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูขนาดนี้ก็ยังไม่ชัดเลยนะคะ
อันนี้ก็สวยนะคะ
นครต้อง กราบขอโทษ
ผ้าถุงแบบทออันนี้ก็
ด้วยนะคะ
<coughs> สวยมากนะคะนี่ ผ้าฝ้ายนะคะ
คุณเจ
ก็ใส่ซับให้เรียบร้อยค่ะข้างใน
หาย
ก็มีหลายสีนะคะนี่ค่ะ สีนี้ก็มีนะคะ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะจ้า
ไป น้ำลุงพลนะ
นี่ค่ะ
เงียบ
สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะคะ
มาแป๊บ หายไป
นี่ค่ะ
อีกล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใหม่
สวยๆค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะคะ
เอาแบบดิ้นไม่หยุดเลยนะคะโอ้ยหมุนอีกแล้วค่ะเน็ตปล่อย
นี่ค่ะ
เป็นอย่างเนาะเน็ตปล่อยนี่นะหมุนไปเนาะ
นี่ค่ะ
จ้าเน็ตหมุนประจำเลยนะคะ
นี่ค่ะ
แอดบุญสวัสดี
มีหลายสีนะคะ ป้าจำลองซื้อช่วยหน่อย
นครสวัสดี
อยากขายเสื้อผ้าวันนี้
ไม่มีเงินซื้อแล้วเสื้อพ่อก็เต็มบ้านแล้ว
คุณยาภา ไปนั่ง
เต็มบ้านก็อุดหนุนหน่อย เจ้านะบอบอมีเงินนะป้าจำลองเจ้าได้ฟ้อนบ่อยอยู่
บ้าน
โอ้บอสมอยค่ะ
แม่ถิ่นค่ะ
เจ้าปัจจุบันสั่งค่อยนะซื้อนมให้ลูกหลานค่อยเป็นพันถูก
เดี๋ยวคงมา
เลอหลานอันไหน
ละเที่ยว
มา
หลานลูกอีรถน้อยๆนะ
โอ้ มาแล้วเหรอ
เอ้ย
แน่
ที่
<coughs>
กันที่
แล้วเพิ่นว่าค่อย
ช่อง
เก็บเงินบอก
ต้น
เออ
ค่อยแห้งพละเยอะ
แม่ลงหน้าบ้าน
เอ้ย
ค่อยกับภาระลูกสาวล่าค่อยไปโรงเรียนเด้ ก็สู้กันไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมมันถึงหมุนเนาะมันที่หมุนแท้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สูท
คุณยาภา
มันก็สูทผ้าสบายด้วยนะคะ มีผ้าสบายแต่ไม่ได้เรียงค่ะ เพราะว่าเขาดึงไปดึงมา ป้าคำใสก็เหนื่อยก็ยังไม่ได้เรียง
ไปยังไง
อาทิตย์หนึ่งได้ขายสัก
พี่น้อง ป้าแตนบอกว่าระวังไปด้วยไหม
ถ้าอาทิตย์หนึ่งได้ขายสิบตัวเนี่ยโอ้โห
ค่อยก็คอยเขาจะมารับนี่เขาก็ไม่มีรถ
คงจะดีนะคะ อาทิตย์นี้ก็แม่นกซื้อให้แล้ว กี่ตัว ห้าชุดสิบตัวแล้วค่ะ
หาบ่อยนะคะไม่ได้
สิบตัวแล้วนะคะ
ไม่ได้ที่นะคะ
ก็ยังรอคนมาซื้ออยู่นะคะ
สวัสดีนะคะทั้งสองท่านค่ะ
โอ้ย ปู่เอ้ย
ก็ฝากติดต่อด้วยนะคะเน็ตเครื่องหนู
ให้เขา หลงมาหน่อยเถิน มาแวะซื้อช่วยป้าคำใสหน่อยเถินปู่เอ้ย
ต้อง แล้วก็หาเวลานะคะ
ซื้อผ้าถุง ซื้อ
นะคะ
เสื้อผู้ไทย
ยิ่งกว่าใคร อีกนะคะ
แล้วก็
หาช่อง
ชุดผู้ไทยชุดขาวนี่ตั้งแต่ซื้อมามีแต่ตัวเองใส่นะคะ กางเกง แล้วก็มีผ้าถุงสีขาวนี่ ยังไม่ได้ขายสักกระตัวพับอยู่ข้างในเลยค่ะ
งานนี้จะได้
ยังไม่ได้ขายอะไรเลย
อยู่เนื่องจาก ทั้ง
<coughs> ลงทุนไปแล้วก็รอ
รถไอดิว
รอ รอ รอเมื่อไหร่เนาะ จะได้ขายนะคะ
ดูรถใครมานะคะรถใครมาอ๋อ มันบอก
ก็ คลิปนี้ก็
รถเธอ
จบลงแค่นี้นะคะ
อ๋อเพราะว่ารถเธอกิน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็ ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ
โอ้เธอมา
แล้วก็ดูคลิป ย้อนหลังให้ด้วย ฝาก
โอ้ดูดู
ช่องหมวดฟื้นเด้อ
ดูดู ดูนะคะดูแอบย่องนะ
ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
มายังอันนั้นไอเพน
แอบย่องแอบย่อง